ฮะ มาหาสิไปมาเนี่ยเนี่ยที่เกียจตัวเป็นขนมันคืออย่างนี้เองทุกคนนี่นี่นี่ที่มาของคำว่าขี้เกียจตัวเป็นขน คือไม่เดิน
มาเดินเลยมาเดินเลย
ไม่เดินให้น้องเดินคนเดียวไม่สนอะไรทั้งสิ้น
เดินเร็ว
ไปแล้วนู่นไปแล้ว
ส่งน้องด้วย
นี่น้องอยู่นี่เห็นไหม เก่งเดินเดินลูกเดี๋ยวลื่นเลื่อนเออจิ๋วอยู่นี่นะ จิ๋วอยู่ตรงนี้นะ พี่เพลินไปรอขึ้นบ้าน นะเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ขึ้นไปก่อน ขึ้นบ้าน ขึ้นบ้านเลยขี้เกียจตัวเป็นขนนี่ตัวแม่ตัวมัมด้วยไป โอ้โห ไม่เดินไม่ว่าเดินเฉียดไปแบบว่าเชิดเชิดใส่น้องด้วย กล้ามเนื้อเหลวเป๋วแล้วพาเพลิน อ้าว เข้าไป เปิดแอร์ไปให้คุณนายเรียบร้อยค่ะเพราะว่าอากาศร้อนมาก เดี๋ยวเช็ดตัวก่อนเราอะเช็ดตัวแปรงขนก่อน เข้าใจ แล้วก็ลงอยู่เนี่ยแหละรอแม่ก่อนแป๊บหนึ่งฝนจะตกเดี๋ยวแม่ไปเก็บผ้าข้างนอกก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาพาไปกินข้าวเพราะว่าเหลือเวลาอีกตั้งห้านาทีรอก่อนเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวไปเก็บผ้าเข้ามาก่อนฝนจะตก มามัดก้นพี่เพลินก่อนมัดก้นพี่เพลินก่อนมาพี่เพลินมามัดก้น เอ้ยจิ๋วจะดีใจอะไรเมื่อกี้เพิ่งออกไปเอง เออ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 รู้แล้ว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 มัดก้นมัดก้นพี่เพลินมัดก้นลูก อ่ะไปได้ละไปได้ละจิ๋วไม่ใช่เวลาเล่น เห็นไหมพี่เพลินอาละวาดละ เออ บ่นอะไรอีก
ก็วิ่ง
อ่ะอ่ะอ่ะดักหน้าดักหลัง ไปฉี่ให้เรียบร้อยเลยแล้วเดี๋ยวกินข้าว อ้าว
เอาไป
นอนธรรมดาไม่ได้ใช่ปะนอนธรรมดาโลกไม่จำใช่ไหม ฮะหันษา ฮะ ดู พี่เพลินนะคะ เออ นอนธรรมดาโลกไม่จำใช่ไหม เดี๋ยวไปดูหน้าไอ้ตัวตลกหน่อยสิ หน้าไอ้ตัวตลกหน่อยดิชอบมองห่างตาใส่แม่โอ๋เนี่ยไอ้ตัวตลกตัวเนี้ย ฮะหันจิ๋วเนี่ยหันจิ๋ว เนี่ยเสื้อใหม่ก็กัดคอเสื้อขาดเนี่ยเนี่ยไอ้ตัวแสบ นี่นี่ <laughs> พี่เพลินพี่เพลินหัวตกเปล่า ไม่ตกใช่ไหมนอนรอไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เตรียมนอนเนาะ มือตบหน้าเขาอยู่ใช่ไหมแม่เห็นน่ะ เอ๊ะทำเป็นแอบเหมือนไม่เห็น ชวนพี่เล่น เออเอาดูเอากับมันเอากับมัน จริงๆ เออพอพอพอ เสื้อหลุดใช่ไหมน่ะ มีคนละส้มแล้วเอาไปคนละลูกนะพี่อย่าไปยุ่งกับพี่เพลินเขานะพี่เพลินเดี๋ยวแม่ใส่เสื้อให้ดีกว่า ปล่อยพี่เพลินเขานะอย่าไปยุ่งเขานะจิ๋ว เนี่ยเขาเล่นของเขากำลังมีความสุขอย่าไปแย่งเขา รู้ว่า เดี๋ยวดูนะเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะไปแย่ง นะ อย่าให้เข้าไปหลังตู้แม่ต้องไปปีนเอาให้อีก ตัดหน้ามันด้วยนะตัดหน้าจิ๋วด้วยนะไอ้จิ๋วแน่งับขาเขา กวนโอยจริงๆเลยลูกคนนี้ เออ มันก็เล่นแบบเฉียดน้องไงเรียกร้องไง เออกวนโอยทั้งคู่อ่ะ เห็นปะในปากมีลูกลูกบอลด้วยไอ้จิ๋วอ่ะ เฮ้ยเสร็จนะเสื้อหลุดอีกแล้วไงเอ่งไปแล้วเหรอ เหรอมันเอ่งไปแล้วอ่ะอ๋อยังยังมันรอบกัดมันรอบกัด น่ะ คนละลูกคนละลูกคนละลูกน่ะ น่ะดูคนเดียวสองลูกเลย พี่เพลินแย่งมาลูกหนึ่ง ไม่กล้าแย่งน้องอีก อ่อนน่ะ สปอยมันจะมันเคยตัว อ่า ว่ามันหมดเวลาแล้วเนี่ยหนวดน่ะเยอะไปไหนเข้าใจไหมพี่เพลินเขากินขนมเสร็จเขาก็เข้าที่นอนเขาเลยเห็นไหมเขาสุขสมใจเขาแล้วเนี่ย เนี่ย เนี่ย จิ๋วก็ต้องเข้าที่นอนจิ๋ว เข้าใจป้าป้ามาค่อยดีใจต้อนรับป้าใหม่ โอเค โอเค เออ อีกตาตี อะไรอะพี่เพลินขยับตัวเหรอ อ๋อขยับตัวเหรอ เข้าที่ เข้าที่นอนไปพี่เพลินเขาก็เข้าแล้ว ดูสิมานั่งเนี่ยนั่งเป็นนั่งเก้าอี้ ยิ่งโตยิ่งเหมือนกันเดะเลยกับพี่หมูก้อนเนี่ยฮะเนี่ย ฮะ เนี่ย เหมือนกันเดะเลย เอาไป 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 แม่แกล้งแม่แกล้ง นอนนะแม่จะนอนแล้วฟังขี้ตาไอจิ๋วลุกก่อน เออเออ แล้วทำไมต้องหนีเขา เนี่ยกัดคอเสื้อขาด เพิ่งเห็นตอนซัก เนี่ย ทำลายข้าวของอ่ะพี่เพร์ลลุกสิคะ ลุกไปก็เท่านั้นใช่ปะ ลุกไปก็ไม่ได้อะไร พี่เพร์ลไปหาป๊าหน่อยปะ ไปให้ป๊าชื่นใจหน่อยเร็ว เร็ว ป๊าอุทำงานกลับมาเหนื่อยๆเร็ว เร็วให้ป๊าชื่นใจหน่อยลูกสาวที่รักอ้าวเอ้าไปที่ปะ ไปให้ป๊าชื่นใจหน่อยลุกอึ๊บ อึ๊บ ฮ่าป๊าคานเข่าเข้าหาลูกละ
ใคร
ป๊าคานเข่าเข้าหาลูกละ
ใครจะมา
เอาใครจะไปหาป๊ามั่งเร็ว เร็วไม่มีใครไปหาป๊าเลยปะป๊าก็ไปเหอะหมดละหมดอะไรตายอยากแล้วลูก โอ้ถึงกับคานเข่าเข้าหาลูกเองเลย พอเถอะสปอยกันเกินไปปล่อยมันมันไม่สนใจก็ เออ น้ำลายจิ๋วทั้งนั้นนะป๊าไปอาบน้ำปะ
แข็งหมดเลย